มาอีกบ่น้อนี่ มืดตึบมาตกอยู่แต่ตกบ่มีน้ำ มังหันก็ตกเนี่ยแต่มันบ่มีน้ำ ตกปล่อยๆมืดเนี่ยโหเหมือน สิถล่มทลายมืด แต่พอตกแล้วก็บ่มีน้ำมีท่าดอก พอซ้ำนั่นน่ะ เนี่ยมาลกหญ้าในเขานี่ ก็บ่มีน้ำดอกลก ไปจั่งสั่นแหละ น้ำท่าก็บ่มีดอก จักตกเอาน้ำไปไว้ไสตกซื่อๆบ่ ตกบ่มีน้ำงึดหลาย เนี่ยเขา มืดรอบเลยพี่น้องเอ้ย จังใดก็ตกมาอีกแหละแต่ว่ามันสิแห้งบ่ มันสิมีน้ำบ่ ตกให้มันมีน้ำแน่ เดือดตอนเขา